โอ้ แม่คุณผู้ชมครับ วันนี้ช่างเป็นวันที่ร้อนจริงๆเลยนะครับ It is such a hot day. โอ้ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยล้าขนาดนี้นะครับ ผมว่าผมรีบหาเครื่องดื่มเย็นชื่นใจนะครับมาทำให้หายเหนื่อยดีกว่าครับ โอ้ย โอ้ย แม่กระเป๋าหนักมากนะครับ My bags are so heavy นะครับ My bags are so heavy. ตอนนี้นะครับต้องขออนุญาตเรียกแท็กซี่ก่อนนะครับ ซึ่งเรียกแท็กซี่ก็คือ call a taxi นั่นเองครับ แต่ว่า ก็บนถนนนี้นะครับก็ต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แล้วก็ในหลายจุดในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีจุดยืนรอแท็กซี่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีก็จะขออนุญาตเรียกก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งจุดยืนรอแท็กซี่นะครับเรียกว่า a taxi stand ไม่ใช่ bus stop นะครับ bus stop ก็คือป้ายรถเมล์ครับ แต่ถ้าเป็น taxi stand นะครับ ก็คือจุดยืนรอแท็กซี่ครับ แต่ตอนนี้นะครับคนมารอแท็กซี่แล้ว แต่แท็กซี่ไม่เห็นมีมาสักคันเลยครับ
โอ้ยฝรั่ง sweet pork หวานหมู โดนแน่ โดนแน่ฝรั่ง
มองไปไกลๆ
เอ้ยฝรั่งเอ้ย
ไม่ ฮะ
May I help you?
Oh, hello, yes, oh, yes, I'm looking for a cab, looking for a cab.
Hello. เอา
อ่า
The cap is on your head ไม่ใช่เหรอ นี่อยู่บนหัวนายไง cap ไง
หุ้ยไม่ใช่ อันนี้มัน cap ก็คือ CAP cap สั้นๆ cap คือหมวกหมวก cap ใช่ป่ะแต่ผมหมายถึง
อ่า
CAB cab อ่ะเหมือนห้องแคบๆอ่ะ
อ๋อ ห้องแคบๆอ่า
ใช่ cab ก็คือเขาเรียกว่าแท็กซี่
อ๋อ
คือแท็กซี่ก็ได้หรือว่า cab ก็ได้แต่ hey,
อ๋อ
oh, you wearing a blue shirt.
อ่าใช่ใช่ใช่ มัน
Are you a cabbie?
แคบบี้
Are you a cabbie?
โอ้จะตีกอล์ฟก็ไม่บอก
เอาเอ้ย อะไรวะ ไม่ได้บอกว่าแคดดี้เด็กถือถุงกอล์ฟเลยครับ ผมหมายถึง cabbie คนขับแท็กซี่ เฮ้ย จะขับแท็กซี่ แต่พอไม่รู้ภาษาอังกฤษแม่เห็นไหมครับอดลูกค้าฝรั่งไปเลยครับโอ้ Hey,
ฮัลโหล
hello, hey, hey, you're the cabbie.
ไม่ได้แคดดี้บอกแล้วไม่ได้ทำงานสนามกอล์ฟโอ้ยเป็นคนขับแท็กซี่
โอ้ไม่ใช่ คือหมอแล้วไงคำว่า cab ก็คืออีกหนึ่งคำของคำว่าแท็กซี่ใช่ไหม
เออ
ส่วน cabbie ก็เป็นสแลงก็ได้ที่ฝรั่งเรียกคนขับแท็กซี่
อ๋อ
เออ จะเป็นโชเฟอร์ก็ได้ taxi driver ก็ได้ เฮ้ย แต่ว่าโอ้ย
อ๋อ
you're the cabbie แหมไม่บอกนะฮะ
เออนั่นแหละเป็นคนขับแท็กซี่ว่าแต่ว่า where are you going ล่ะจะไปไหน
อ๋อมีอ๋อ I'm going to สุวรรณภูมิ Airport.
สุวรรณภูมิ Airport
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิสบาย
yeah.
only 1,000 บาท
เฮ้ย โอ้โห 1,000 บาท
เออ
สุวรรณภูมิเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ย 1,000 บาท 1,000 บาท โอ้โห that's a rip off, rip off.
รีบออกรีบออกเลยรีบออกไปเลยขึ้นรถขึ้นรถไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนโอ้โหไม่ได้บอกรีบออกรีบออก ภาษาอังกฤษ rip off เนี่ย RIP เว้นวรรค OFF rip off เนี่ยแปลว่าขูดรีดกันชัดๆ คือคำว่า rip มันแปลว่าฉีก คุณต้องการจะฉีกเงินผมทุกบาททุกสตางค์เลยเหรอครับ คุณมองว่าฝรั่งรวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่ได้รวยขนาดนั้นครับ ถ้าผมจะไปสุวรรณภูมิกับคุณนะ คุณต้องกดมิเตอร์ you have to press the meter now, press the meter.
โอ้ยถ้างั้นไม่ไปหรอก I don't want to go นะเฮ้ย
อ้าวทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะทำไมไม่ไปอ่ะ
อ๋อ รีบไปส่งกะ จะรีบไปส่งกะนี่บ่าย 3แล้ว It's 3 o'clock นะฮะ I want to return my car
อ๋อ Return to the อู่ return to the garage
ใช่
เฮ้ยแล้ว return ที่ไหนอ่ะ
บางนาไงบางนา ไปบางนา
บางนา
เออ
อ๋อไปส่งบางนา เฮ้ย โอ้โห แหมเฮียพอดีเลยครับ พอดีเลย What a coincidence coincidence ก็คือพอดีไงโอ้โห คือบ้านผมอยู่บางนาครับ คือผมลืมกระเป๋าไว้ใบหนึ่งคือผมต้องรีบกลับไปเอากระเป๋าก่อน แล้วค่อยไปสุวรรณภูมินะฮะ ก็คือแหมถ้างั้นผมจะไปส่งรถกับเฮียที่บางนานะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยหาแท็กซี่จากอู่ของเฮียแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่ทีนี้บอกว่าไปบางรัก
ไป
ไปบางรัก
เอ้ยมาโอ้ you lying โกหกจะไปบางนา
อะ
จะไปส่งรถบางนาใช่ไหม ได้งั้นก็จะไปส่งรถกับเฮีย <laughs> ไม่ชอบไปนักใช่ไหม แท็กซี่เนี่ยจะไปส่งกับเฮีย แล้วจะไปต่อรถที่อู่ของเฮีย
เขาไปบางกะปิบางกะปิ
<laughs> บางนา let's go man let's go แต่เฮ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย
นะ
where's my luggage my luggage
ลัก gate เดี๋ยวไปถึงสุวรรณภูมิก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะขึ้นประตูไหน gate ไหนโอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 โถเอ้ย my luggage โถอยู่ตรงนู้นผมก็ลืมแหมไม่มีบริการเลยนะครับเนี่ย
อะไร
บริการก็ต้องมีขนสัมภาระกับผู้โดยสาร the passenger หน่อยดีครับ
อ๋อ
passenger โอ้ย <laughs> ไปส่งรถบางนานะครับ หวานหมู sweet pork <laughs>
เฮ้ยปาดหน้าเว้ยเฮ้ยแหม ไม่หนุกเลยโอ้ยขับรถอะไรเนี่ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยโอ้ยเลย
You, this is road rage, road rage.
อะไร เอ้ยนี่โฮออนไทยเกาะไว้แน่นๆนะต้องรีบต้องรีบไม่
ฮะ
late แล้วไม่ late คราวเนี้ยเฮ้ย
โอ้โห ไม่ใช่ road rage เป็นภาษาอังกฤษคือมาจากคำว่า rage R A G E rage คือความโมโห คือการใช้อารมณ์แล้วขับรถแบบนี้มันไม่ดีนะครับ ใจเย็นหน่อยทีครับ คุณขับแท็กซี่คุณก็ต้องคำนึง you have to be considerate you have to consider your passenger คุณคำนึงถึงผู้โดยสารคุณบ้างสิครับ
อยากไปนักบางนาบางซื่อบางรักพาไปให้หมดเลย
ถ้าทางขับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมคงจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยถึงแม้จะนั่งข้างหลังก็ควรจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ Hey here I have to fasten ฮะ
อยากได้เร็วกว่านี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้นี่นี่
ฮะ fasten โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
ยังเร็วไม่พอเอ้ย
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ faster ครับ faster มันเร็วกว่า เร็วขึ้นผมหมายถึง fasten มันพูดหมด fasten my seat belt โอ้ย fasten my seat belt คือนั่งอย่างนี้อันตรายแน่ๆเลย โอ้
เอ้ย
Don't press the horn
เอา
โอ้โห วิญญาณสุนัขเข้าสิงอีกเฮีย
อะ
ไม่ได้ให้หอนบอก don't press the horn ก็คืออย่าบีบแตรนะครับ the horn คือแตร the รถ แตรของรถอะ horn
อ๋ออย่าบีบแต่
เอ้ย so loud เสียงดังเลยครับโอ้โหใจเย็นก็ได้โอ้ยนี่เขามองเฮียทั้งถนนแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วก็พูดว่าหอนโอ้
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยฝรั่งเฮ้ยนี่นี่นี่เอานี่ไหมนี่
Yeah. What's this energy drink? Energy drink?
ไม่ใช่นี่ยาดองยาดอง
โฮ้ยยาดองแอลกอฮอล์
ไม่โอ้โห
โอ้ย no เฮียไม่ควรจะดื่มเหล้าตอนขับรถนะครับ you
มันเป็นยา it's a drug you know drug ยาดอง
โอ้ย no don't drink and drive don't drink and drive
ไม่ เอ้ย จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอนส่งลงเซ็งเลงจังซี่มันต้องถอน
โอ้ย คุณครับเฮียโอ้ย the music is so loud เพลงก็ดังจังเลยครับโอ้ไม่เกรงใจไม่เกรงใจผู้โดยสารเลยครับโอ้เฮียครับเฮียครับ เฮียครับ
ครับอะไร ครับ
Can you turn down turn it down?
turn down ไม่ turn ไม่ down แล้วตอนนี้โอ้โหรถใหม่ๆอย่างนี้จะไป turn แล้วจะให้ down คันใหม่ผมก็ไม่ไหวนะผมทำมาหากินนะคุณโอ้ย
โอ้ turn down the music turn down แปลว่าหรี่ครับหรี่ครับ
หลีก็ได้หลีก็ได้โอ้
โอ้ แล้วเดี๋ยวก็เฮียครับ แทนที่จะฟังเพลงแบบ country country ลูกทุ่งแบบเนี้ยเฮียมีแบบฮิปฮอปไหมครับฮิปฮอป
ฮิปฮอปเหรอ
ฮิปฮอปมีไหมฮะ
มีนี่เลย โอ้ยมาจริงๆเซิร์งสนุกมากเลยฮิปฮอปไทยไทยฮิปฮอป you know you know
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม .6 โรงเรียน บ้านหนองใน คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
โอ้ โห ไทยฮิปฮอป
มาเรียนอยู่ในกรุงเทพยูนิเวอร์ซิตี้ที่ทันสมัย
ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นขอ pick up ก่อนได้ไหมนี่นี่ pick up นี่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  น้องเดี๋ยวไปไหนกันเนี่ย
ไปบางนาค่ะ
ไปบางนาขึ้นรถมาเลยขึ้นมาเลยนี่ขึ้นมาเต็มที่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไปด้วยกันไปด้วยกันทางเดียวกันไปด้วยกันได้
เฮ้ย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยฮะ
เฮีย เฮียอันนี้มันแท็กซี่หรือ carpool ครับเนี่ย
จะไปคาฟูเหรอไม่ผ่านไม่ผ่านคาฟู
โอ้ยไม่ใช่ carpool ครับผมหมายถึง carpool carpool
คาพูอ๋อเดี๋ยวแวะปั๊มให้ปวดอึใช่ไหม
ไม่ใช่ carpool มันคือเหมือนรับหลายหลายคนผมต้องการแท็กซี่บริการแบบส่วนตัวบุคคลนี่ครับ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ทางเดียวกันจะไปจุดหมายเดียวกันเนี่ยเขาไปรถคันเดียวกันได้ไปเลยไป